ว้าว <laughs> เชี่ย แป๊บนะ เมื่อกี้เนี่ย ผมจำได้ว่าประมาณ3 ชั่วโมงที่แล้วหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ผมได้ทำการ มาดูผล ว่าแบบมีผลอะไรจะดีไหมแต่มันรีปุ๊บก็ไม่มีผลไฟไข่ครับทุกคน และมันก็ผ่านมาประมาณ3 ชั่วโมงแล้ว และ มันมีผลไฟไข่ครับทุกคน เชี่ย ซึ่งเมื่อตะกี้นี้นะครับทุกคนผมได้ทำการ กินผลไฟจากกล่องนี้นะครับกล่องที่มันแบบเอาผลมานุนๆไว้นะครับกล่องนี้แหละ <laughs> แล้วมันก็เสือกมาขายเอเวนเสียเงิน <laughs> ไม่เสียเงินหรอกแบบมันเสียดายครับทุกคน เพราะว่าผมก็ต้องจำเป็นสุ่มผลสุ่มอะไรให้น้องๆอีกเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มผลก่อนลองดูดิ พูดถึง วันนี้ไม่ได้สุ่มสักทีเลย เอ้า ว้าว เอ้ย เฮ็ดเค ได้ผลพาเสียทุกคนดวงดีเกิน <laughs> โอ้โหตอนกูทำสูตรสุ่มผลเสือกไม่ได้แต่พอสุ่มแบบ ไม่ได้ทำเลยแบบได้ไงวะงง แล้วกูเก็บใส่กล่องไม่ได้เพราะว่ากูมีแล้ว แล้วกูก็ทำไม่เป็นอีกว่า มันมีเทคนิควิธี เอาผลที่แบบซ้ำกันใส่กล่องได้แต่กูก็ทำไม่เป็นเพราะว่ากูโง่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแจกน้องๆ FC จาก ในนี้กัน มีไหมวะไม่มีวะฮะ FC ผมหายไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยวเราให้น้องๆที่แบบเอ้ย กูรู้แล้ว เดี๋ยวลองเป็นแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เด็กขอทาน พี่ครับแลกผลหน่อยครับพี่ครับประมาณเนี้ย แลกผลหน่อยครับ เชื่อไหมครับทุกคน พอผมเขียนอย่างเนี้ยมันไม่มีคนแลกหรอก อุ้ย ไอ้เหี้ยแคนดังหรือเปล่าวะทุกคนกูว่าแคนดังว่ะแม่งดูดิค่าหัว200 ล้านไอ้เหี้ยโคตรเยอะ แล้วมึงดูค่าหัวกูสิ3.9 ล้านตายไปเมื่อกี้ ตอนแรก4 ล้านนะตายไปเมื่อกี้ก็เหลือ3.9 ล้านนะ นี่ เราต้องถือผลแบบนี้มันต้องแบบมันค่อยแลกกับเรานะ เดี๋ยวเราแบบ นั่งเก้าอี้ดีกว่าแล้วก็ใครจะมาแลกก็มาแลกได้นะ เรามีผลพระนะมาเลยดิเฮ้ยมาแลกเลยดิเฮ้ยโง่ มา เชื่อไหมไอเฮียนี่มาแน่นอนเฮียนะ ไอเด็กไอเฮียเนี่ยมาแน่นอน เอาผลไหม เอาผลไหมเอาผลไหม เอาผลเปล่า แล้วให้นายเอาผลไหม ไม่เอาก็มาแลกกันมาแลกกัน อย่างนั้นแหละเพื่อนมาแลกแบบนี้แหละแจ่มแมวเดี๋ยวเราเอาผลพระแลกนะครับทุกคน เอาไป ไปแดก มาดูซิมันจะเอาอะไรผลอะไรแลกนะ ผลได้โอเคเลยกดเลยกดแบบอย่างเร็วเลย มันค่อยแบบไม่เสียผลฟรีนะครับแล้วก็ต้องแบบแลกกันหน่อยนะมันค่อยแบบไม่เสียผลฟรีนะ หนึ่ง โอเค สมองสมองเฮียกูแบบสลัดเฉลียวจัดเอ้ยได้ผลระเบิดด้วยโอเค เฮ้ย ลืมไปนี่ว่าวันนี้เรามาทำอะไร <laughs> วันนี้นะครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะเอาผลไฟ เอามาตีพวกเคี้ยนี่แหละ เอามาเกียนนะครับทุกคนเอามาเกียน ฮะ เฮ้ยเจนก่อนสิเพื่อน กูยอมแพ้แล้ว ใจเย็นก่อนกูยอมแพ้แล้วมึงแล้วเพื่อนกูยอมแพ้มึงแล้วเว้ย กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่วะ damage ผลไฟของผมก็ประมาณ144นะเมื่อกี้โคตรเบาโคตรเบาเลยผมรู้แล้วครับทุกคนเมื่อกี้ damage มันน้อยก็เพราะว่า เฮีย กูลืมอัพสาย stack สายผล แล้วกูเสือกไปอัพสายดาบโอ้โหแม่งกูต้องไป re stack ใหม่แหละเดี๋ยวเราไป re stack ใหม่ก่อนนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะ re นะครับ มันแบบป้องกันโดยตรง เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นฝั่งมารินฟอร์ดนะครับ เพื่อที่จะเราแบบไม่เสียค่าหัวแบบ เวลากู re ปุ๊บเลือดกูเหลือหนึ่งใช่ไหม พอเลือดเหลือหนึ่งปั๊บไอ้พวกที่มันหิวข้าวหัวมันก็จะวิ่งแบบมาตบผมแล้วผมก็ตาย แล้วผมก็เสียค่าหัวประมาณ 20,000ใช่แล้ว แตก โอเคกูได้เงินเลยเว้ยได้เงินมาโคตรเยอะเลยว่ะ10,000 บาทว่า เฮ้ยแป๊บหนึ่ง ก่อนที่เราจะอัพเราก็ต้องตายเกิดใหม่ก่อนแบบนี้แหละตาย นี่ เขตปลอดภัย PVP ถูกปิดและใช้งาน แจ่มแมว อัพเลยครับทุกคนไม่ต้องลีลา 2 1 5 0แล้วก็อัพเข้าไป ใช่ไหมวะใช่ Blox Fruits แปลว่าสายผลใช่แหละ จะกรูโอ้โหอัพแล้วเว้ยอัพแล้วเฮีย โอเคเลย ตายเกิดใหม่เพื่อ reset เลือดให้มันเต็มนะครับ ซึ่งเราอัพสายผลแล้วนะครับทุกคนสายผลแล้วมันก็จะแรงขึ้นมากๆเลย เอ้า อ๋อกูรู้แล้ว เผื่อทุกคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเราตีกันไม่เข้านะครับ ก็เพราะว่าผมแบบ ไม่ได้รับแอด PVP นะแต่ผมกับคนนี้ทุกคนมันแบบสายเดียวกันไงแบบฝั่งเดียวกันฝั่งแบบ ฝั่งทหารเรืออันเดียวกันมันก็เลยตีกันไม่เข้านะครับทุกคนฝั่งคนดีอ่ะเนาะใช่ เฮีย มึงกล้าทำกูเหรอไอ้โง่ แบล็ก นี่ แรงนะแรงนะ แรงนะ มาดิมาดิ ฮะ damage 3,000สายดาบเหรอ แล้วก็อัพสายอะไรกันแน่วะ ผมก็อัพสายผลนะทำไมดาบมันแรงจังอ่ะเฮ้ยดาบยูโรแม่ง 3,000 เลยเหรอเมื่อกี้แรงจัดเลย ฮะ damage 1,600แม่งโคตรเบา ตามนั้นนะครับทุกคนซึ่งเราแบบ เล่นผลไฟใช่ไหม แต่ก็แบบไม่มีใครเอาไปล่าค่าหัวนะแต่ถ้าใครที่แบบอยากเอาผลไฟไปล่าค่าหัวนะครับทุกคน ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เอาแบบเอาผลไฟตื่นนะ ผลไฟตื่นมันอาจจะดีกว่านี้เยอะเลย <laughs> เพราะว่าผลไฟที่ยังแบบยังไม่ตื่นมันก็จะแบบโคตรซานะครับทุกคนซาโคตรโคตร ทำอะไรไม่ได้เลยเฮีย ขอเบาเสียงหน่อยแล้วกันทุกคนเมื่อกี้เสียงดังเกินนะครับ ประมาณ5แล้วกัน เสียบแก้วหูจัด เปลี่ยนเป็นฝั่งมารินฟอร์ดดีกว่าไม่ใช่ฝั่งโจรสลัด อ่ะ
Nope.
กูมาผิดที่เหรอเนี่ย ทางนี้เว้ยเชี่ยมึงหรือเปล่าเอ็ม เนี่ย โอเค ฮะ อันนี้กูตาฝาดหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย ควินกระสือ กูตาฝาด เชี่ย หนึ่งหนึ่งไหมไอ้โง่มึงมาสักตัวมามาสักตัวมา ขอหนึ่งสักตัวมา เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็นฝั่งทหารเรือมันก็จะแบบ damage เบานะครับเพราะว่ามันนับจากค่าหัวแล้วนะ อันนี้ค่าหัว3 ล้านไม่รู้ว่าจะแรงขึ้นไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ทำไมกูเจอแต่คนตึงอยู่ไอ้เหี้ย3.4 ล้านมึงเกินไปแล้วโอ้โห7 ล้านก็มา เจ็บนะครับเจ็บนะ damage โคตรเบาทุกคน damage 700เหี้ย อันนี้คือผลไฟจริงไหมเนี่ย เอาหาย ผมประตูโกงเกินหายบับเลย มึงมาดิมึงมาดิ โอเคทุกคน ตามนั้นเลยนะครับ ซึ่งแบบถ้าผลไฟยังไม่ตื่นมันก็จะแบบกากๆแล้วมึงดูค่าหัวกูสิ มึงสมใจยัง FC เชี่ย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่อยากล่าเยอะนะไปแล้วบาย